Toyota Revo Double Cab สองจุดสี่ E Plus Prerunner ปี สิบแปด เซลโฟมาทั้งทีจัดไปครับ หกแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท ขับฟรี เก้าสิบ วันต่างหาก สวัสดีครับ เจอแล้วผมผมเซลโฟโอเคเซ็นเตอร์ครับ วันนี้เจอเซลโฟต้องเจอรถดีๆ รถสวยๆ เอามาให้ลูกค้าอีกแล้ว เจ้าคันนี้ครับผม Toyota Revo Double Cab สองจุดสี่ E Plus Prerunner ปี สิบแปด ผมบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวสิบประตูที่สวยมากนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือเป็นรถเดิมๆ เดิมทุกอย่างเดิมทุกจุดครับ บอกราคาด้วยกันตัวนี้ผมบอกเลยว่าราคาเนี่ยขายที่ หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท แต่ว่าเซลโฟมาทั้งทีจัดไปครับ เหลือ หกแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท ย้ำอีกทีนึง เหลือแค่ หกแสนห้าหมื่นแปดพัน เดี๋ยวเรามาดูกันรถคันนี้มีออปชั่นอะไรบ้าง ชมกันนะผม เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้าครับ รถคันนี้เนี่ยให้อะไรมาบ้าง และภายนอกสวยงามแค่ไหน ผมบอกแล้วรถคันนี้เนี่ยเดิมๆทุกอย่าง รูปลักษณ์คำว่า Revo ออปชั่นทุกอย่างที่ให้มายังคงเหมือนเดิม โดยด้านหน้าครับ กระจังหน้าเป็นแบบรังผึ้งนะ ไฟหน้า reflector ลงมาด้านล่างนิดนึง ไฟตัดหมอกมีให้มาครบครับ ถัดมาด้านในครับ ล้อ ล้อตัวนี้เนี่ยเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ขนาดยาง สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด ผมบอกก่อนว่ายางตัวเนี้ยเป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง ผมเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ ลูกค้าเอาไปใช้ได้ยาวๆนะครับผม ตัว Prerunner บันไดข้างต้องมี มือจับโครเมียม กระจกมองข้างแบบโครเมียมนะครับผม ด้านหลังกันชนมีให้ครบเรียบร้อย ทุกอย่างสวยงามคำว่า Revo นี่ไม่ต้องพูดถึงเอาไปใช้งานคุ้มแน่นอนครับ เราไปชมด้านในครับเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาชมด้านในครับ อย่างแรกเลยเห็นได้ชัดพวงมาลัยสามารถควบคุมเครื่องเสียงได้นะครับ เครื่องเสียงที่ติดมากับตัวรถสามารถต่อบลูทูธได้ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ ยู เอส บี ได้ ได้ครบหมดทุกอย่าง เกียร์เป็นเกียร์แบบอัตโนมัติ แต่อย่างที่ผมบอกไปครับ เกียร์อัตโนมัติก็จริง แต่ว่าสามารถเล่นโหมด manual ได้ด้วยนะครับ Eco Mode Power Mode มีมาให้ครบ และอีกอย่างหนึ่งผมอยากจะบอกครับ ช่องตรงนี้มันที่ลูกค้าสงสัยว่าเอาไว้ทำอะไรทำไมถึงมีลมเย็นๆออกมาด้วย ตัวนี้นะครับสามารถใส่กระป๋องน้ำเย็นๆแช่ไว้ได้เลยครับผม เบาะตัวนี้เนี่ยโอกกระชับเป็นแบบสปอร์ตนะครับ ด้านหลังเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปครับเป็นสี่ประตู เหมือนได้รถเก๋ง เก๋งกึ่งบรรทุก ไปไหนครอบครัวก็ได้ บรรทุกของไปด้วยได้ ตัวนี้สบายมากครับ Toyota Revo Double Cab สองจุดสี่ E Plus Prerunner ปี สิบแปด กับออปชันที่ให้มาอุปกรณ์ที่ให้มาติดรถ ผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามาก กับราคา หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท แต่ว่าอย่างที่ผมบอกครับ โปรรับปีใหม่ ขับฟรี เก้าสิบ วันต่างหาก ราคาเหลืออีกแค่ หกแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท ย้ำอีกทีครับ เหลือแค่ หกแสนห้าหมื่นแปดพัน ขับฟรี เก้าสิบ วัน พรบภาษีค่าจัดค่าโอนทุกอย่างผมมีให้ครบหมดนะครับ ฝากไว้ด้วยครับผม ที่สำคัญคือลูกค้านะครับ พนักงานเงินเดือน เกษตรกร ผมบอกเลยว่าถือเอกสารมา พนักงานเงินเดือน หนังสือรับรองเงินเดือนมาออกรถฟรีดาวน์ได้เลย เกษตรกรจะเป็นโฉนด สปก เล่มเขียว ทบห้า อะไรก็แล้วแต่ถือมาได้เลยครับ ผมจัดให้ได้ฟรีดาวน์แน่นอน ฝากด้วยครับกับเวลเซ็นเตอร์ครับ และผมเซลโฟ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ